สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้เป็นการแสดงลำตัดศิษย์หวังเต๊และแม่ศรีนวลจากโรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้ค่ะ บทแรกที่หนูจะร้องคือบทส่งเสริมการอ่านค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เยาวชนยุคใหม่ ควรจะใฝ่ใจ ให้มีปัญญา เรามาส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้เชี่ยวชาญในการพัฒนา เยาวชนยุคใหม่ควรจะใฝ่ใจให้มีปัญญา เยาวชนยุคใหม่ควรจะใฝ่ใจให้มีปัญญา เรามาส่งเสริมการอ่าน เรามาส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้เชี่ยวชาญในการพัฒนา เยาวชนยุคใหม่ควรจะใฝ่ใจให้มีปัญญา เยาวชนยุคใหม่ควรจะใฝ่ใจให้มีปัญญา เรามาส่งเสริมการอ่าน เรามาส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้เชี่ยวชาญในการพัฒนา ปี 2556 นี้ นับเป็นปีส่งเสริมการอ่าน มีการจัดนิทรรศการ ให้เราท่านได้ศึกษา เป็นสิ่งดีมีโอกาส จึงขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ให้เพื่อนพ้องพี่น้องนั้น เห็นความสำคัญเถิดนา ถ้าอยากรู้รอบรู้ลึก ท่านจงนึกให้ดี พิจารณาให้ถ้วนที การอ่านนั้นมีคุณค่า ทั้งเด็กเล็กก็อ่านได้ ท่านผู้ใหญ่ก็อ่านดี คิดไตร่ตรองให้ถ้วนที ในสิ่งที่ได้อ่านมา
เมื่อนำไปปฏิบัติ จะได้ไม่ขัดไม่เขิน ไม่มีขาด ไม่มีเกิน เพราะเราเดินตามตำรา จึงขอเชิญเพื่อนพ้อง ทั้งพี่น้องอย่ารอรี รีบเดินเข้ามาในงานนี้ แล้วท่านจะมีปัญญา
หนังสือดีมีมาก พวกเราอยากจุดประกาย ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย อ่านตามสบายเถิดนา มีหนังสือให้อ่าน ทั้งนิทาน นิยาย วรรณคดีมีมากมาย อ่านแล้วได้คุณค่า ทั้งเรื่องสั้นสารคดี มีให้อ่านหลากหลาย สื่อต่างๆมีมากมาย ควรสนใจใฝ่หา อ่านหนังสือหรือตำรา ทั้งค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต ทั้งข่าวสารเบ็ดเตล็ด มีเรื่องเด็ดๆนะเธอจ๋า
ถ้าเราอ่านวันละนิด จะมีจิตแจ่มใส อ่านด้วยความสนใจ เราจะได้มีวิชา ขอเชิญชวนอีกครั้ง เมื่อได้ฟังอย่าทำเฉย อย่าทำตัวเฉยเฉย เดี๋ยวเขาจะเย้ยว่าด้อยปัญญา
เยาวชนยุคใหม่ควรจะใฝ่ใจให้ เยาวชนยุคใหม่ควรจะใจให้มีปัญญาเรามาส่งเสริมการอ่านเรามาส่งเสริมการอ่านเพื่อให้เชี่ยวชาญในการพัฒนา
เดี๋ยวให้น้องๆร้องกันบ้างนะคะ
เอิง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 เอย ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่จะมาฟังหนูร้องเพลงใช่ไหม พวกหนูเคยร้องแต่ลำตัด เพลงใช่ไหมหนูไม่รู้จักเป็นยังไง ลองฟังดูก่อนนะพ่อคุณจ๋าอย่าเพิ่งเงยหน้า นี้หลบไป มาเป็นกำลังใจ ให้ลูกหลาน ช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมไทย มีวัฒนธรรมของต่างชาติ เข้ามาระบาดอยู่ในเมืองไทย เด็กและเยาวชนทำให้ลุ่มหลง ทั้งเกาหลีทั้งฮ่องกงหลงกันไป จนคนลืมวัฒนธรรมเดิมช่วยกันส่งเสริมอนุรักษ์ไว้ ให้ยังคงอยู่คู่กับชาติ หนูขอประกาศความเกรียงไกร เอชา เอชา ชา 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 น้อยแม่
การแสดงลำตัดขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ